ครับ ผมช่องงอลำปางเขาเนาะ นะครับน้องงอในป่านะครับงัวป่าครับ เจอฝูงงัวป่าละ สิบสามตัวครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับเนาะ ครับ นี่แม่แดงนะครับ แม่แดง เราด้วยแม่สีแดงเนาะแต่ว่าแขนห่อครับเนาะนะครับ ไปละเดี๋ยวออกไปที่ถนนไปดูน้องวัวเต็มๆกันนะครับเนาะไปกันเลยครับ ครับฝูงน้องวัวไม่น่านะครับเนาะก็จะอูห่างๆเลยครับเนาะ มันกินน้องใหม่ไปแล้วก็ ตอนน้องวัวไปเนาะ นะครับน้องวัวนะครับเนี่ยแม่ตัวนี้ครับเนาะ ลูกหายนะครับ ฝูงน้องวัวครับเนาะนะครับแม่ส้มเนาะ แม่ที่แขนหอกสีแดงเนาะอันนี้เห็นสามตัวนะครับ สามตัว นี่เห็นห้าตัว สิบ นะครับสิบสามตัวนะครับนะครับ ลายก่อไผ่นี่เห็นตัวเนาะนี่เห็นสองตัวเนาะ นี่เห็นห้าตัวนะครับ ตัวนี้อีกสามตัว นี่ตัวหนึ่ง ข้างในเป็นแม่ส้มตัวเนาะก็สิบสามตัวนะครับน้องวัว ก็บอกว่ามันเอาลูกน่าจะสูญหายแล้วครับเนาะเพราะว่าเป็นน้องล่าสุดเนาะของแม่ตัวนี้ครับเนาะ แม่หัวเบอร์นี่นะครับ ผมว่าจะลูกไปไหนมูเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาแม่ ไหมนะครับไหม นะครับเดี๋ยวเขาดูงอปลาเขาเนาะความคุ้นเคยเนาะ เขาจับได้เขาอย่างได้เนาะ หัวน้องงอนะครับ นะครับ นี่กู้ไม่ลูกเนาะแม่ลายไทยกับลูกเนาะ นะครับอันนี้แม่แม่ซอยมาหาละ ดูความคุ้นเคยของน้องงัวเนาะ ก็ไม่ได้แห่นะครับ งัวปลา ก็ความคุ้นเคยเดียวมันจำเสียงจำกินเขาได้ครับเนาะ หลายอย่างเนาะ ก็ไปแห่นะครับเนาะ นะครับ ของน้องงัว นี่เป็นแม่ แม่ใหม่ครับเนาะ นะครับ ก็ลูกหลายตัวเยอะนะดูจาก เขานะครับ หลายข้อครับเนาะยังแบบนี้ก็ แปดถึงเก้าตัวแล้วครับเนี่ย ไม่ใหม่นะครับ นะครับ ไม่ใหม่ แต่ความคุ้นเคยความที่ได้กินได้เสียงเขาเนาะกับแห่นะครับ แต่ก็น้อยจะเอาเรื่องน้อยจะแห่อยู่นะครับ หอกยังครบปุตัวอยู่ครับเนาะ นะครับหอกแล้วก็บะมีตัวใดได้เจ็บนะครับเนาะ งัวนะครับ <coughs> ก็ต้องเอาไปต่อแล้วเนาะ นะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบงัวสไตล์นี้เนาะก็เข้ามาดูเนาะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะเนาะ ในช่องงัวเมืองลำปางครับเนาะจะภาพการตามหางัวในป่าครับเนาะหน้าฝนนะครับ เพื่อน เอฟ ซี ดูครับเนาะ นะครับ ความเนยนะ นี่มันจะน้ำนะเหงื่อนะครับเนี่ย น้องงอไปข้างหลังนะครับเนาะ นะครับ ตามหางัวนะครับให้ เอฟ ซี ดูครับเนาะ นี่ครับ ฝนน้องงอข้างหลังนะครับเนาะ ครับน้องงัว ตามงัวอยู่ในป่าเนาะ นี่นี่เป็นถนนที่ว่าอ่าเปิ้น ลากไม้เนาะลากไม้แบบเปิ้นห้องอะไรเดียไม้แบบ ในท่านใหญ่ๆมาต้นใหญ่ๆเนาะ ไปเก็บไว้ในหมอน้ำเนาะ ครับทางเส้นนี้นะครับนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ แล้วก็หลานก็บิ๊กนะฮะเนาะบิ๊กกำลัง ได้แหมตัวมาเกาะหมูเนาะ นี่มากันหมดแล้วครับ นะครับฝนน้องงัว นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่งัวต่อครับเนาะครับไปไล่งัวด้วยกันเลยครับ ฝูงน้องงัวครับเนาะก็เข้าในป่านี่นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ต้องงัวไล่งัวไปด้วยกันนะครับ ไปลูกไป ไปไปไป น้องงัว ก็มายักขึ้นไปที่ โรงงานปูนซีเมนต์ที่เป็นเป็นระเบิดหินเนาะอันตรายกับน้องงัวนะครับเนาะ ก็เวลาคนโทรมาหาเขาก็อยู่เห็มตีหนึ่ง ก็ต้องทำใจเขาเนาะแต่ถ้ามีเวลาผมจะมา มาอยู่เฉยๆก็ตามหาน้องงอในป่าตลอดนะครับ เอฟ ซี ดูครับเนาะ แต่ก็แม่นั่นก็เหมือนแจ้งข่าวกี้ว่าลูกไปตายเนาะ น้องเล็กสุดเนาะ ไปตายแล้วนะครับ นะครับน้องงัว ครับ ตอนนี้น้องงัวมีไหนนี่ครับเนาะเขาได้เดินมาตรงนี้ครับเนาะ ออกจากในป่ามาเนาะก็มาเจอหนทางเนาะ ส่วนน้องงัวมีไหนนี่นะครับหลานไปเอารถเครื่องเนาะ นี่ครับ หลานไปเอารถเครื่อง อันนี้เป็นหนทางที่เขาลากดิน ลากหินนะเนาะ ไปห้องปูนะครับ นี่หลานนะครับ หลานมีข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูที่ใกล้ๆที่หลานเราเครื่องจอดกลับนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับเนาะ ได้ให้หลานเอารถเครื่องมาครับเนาะ หลานเดินไปก่อนครับให้หลานเอาเครื่องมานะครับกำลังขี่ ขับมาแล้ว นะครับเนาะ ก่อนน้องบิ๊กนะครับเดี๋ยวรถเครื่อง ช่วงวันพังอยู่อยู่ตรงนี้รอเนาะ นะครับมาละ ก็ประมาณนี้ครับเนาะจะให้การต้อนน้องงัวให้ เอฟ ซี ดูครับเนาะ ให้เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามครับผู้ช่องงัวเมืองลำปางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ